ผลพวงจากเซ็กส์ทอยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอดิฉันติดตามรายการชูรักชูรสเป็นประจำทุกครั้งนะคะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องอยากปรึกษาคุณหมอทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กันกับแฟนดิฉันไม่เคยถึงจุดสุดยอดไม่ว่าจะเล้าโลมหรือว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ค่ะจนกระทั่งแฟนเอาอุปกรณ์ที่เรียกว่าเซ็กส์ทอยชนิดแบบสั่นมาช่วยกระตุ้นให้ปรากฏว่าดิฉันได้สัมผัสถึงคำว่าจุดไคลแม็กซ์ค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าทุกครั้งที่ดิฉันถึงจุดสุดยอดเนี่ยนะคะโดยการใช้ตัวช่วยอุปกรณ์ตัวนี้หลังจากนั้น สองถึงสาม วันจะเกิดอาการตกขาวอย่างมากเลยค่ะ
ครับ
ลักษณะของตกขาวเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะวันแรกจะเริ่มมีสีขาวขุ่นยิ่งปล่อยเอาไว้หลายวันจะกลายเป็นสีเขียวแล้วก็มีกลิ่นด้วยเล็กน้อยนะคะดิฉันเคยซื้อยามาเหน็บแต่ก็ไม่หายขาดค่ะการใช้ยาชนิดเหน็บช่องคลอดบ่อยๆแบบนี้เนี่ยนะคะจะเป็นอันตรายไหมคะคุณหมอและอาการที่เป็นนี้จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่าค่ะ
การใช้เครื่องมือช่วยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนื้อคนเราปกติธรรมชาตินะครับซึ่งอาจจะมีความแข็งความที่มันอาจไม่สะอาดอะไรก็ได้ทำให้เกิดปัญหาตามมาไปถามคนที่เขาเคยเห็นว่าเนี่ยบางทีนะเอาใส่ถ่านเปิดสวิตช์บางพื้นเนี่ยมันมันเลื้อยไปได้เองด้วย
มีครับมีฮะ
โอ้โห
อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่บางที มันจะสกปรกง่ายนะครับแล้วก็
กระบอกง่ายเออ
ถ่านข้างในเนี่ยถ้าเกิดบางคนล้างแล้วมันซีลไม่ดีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สนิมขึ้นข้างในสนิมลามทั้งรุ่นเลยก็มีครับ
ก็มีนะครับ
โอ้โ
ครับ
คือ
ห
ปัญหาของผู้หญิงรายนี้ที่ทำให้เกิดตกขาวแล้วแล้วแต่เนี่ยเข้าใจว่าเกิดจากการติดเชื้อ
ค่ะ
ครับ
การติดเชื้อเนี่ยก็คือเข้าใจว่ามันคงไม่สะอาดดี
อืม ค่ะ
คือเวลาเราใช้งานใช่ไหมซึ่งตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่เรียกว่ามีแบคทีเรียมีเชื้อโรคเกิดขึ้นได้ง่ายนะว่ามันอยู่ใกล้แถวทวารหนัก
ครับ
หรืออาจจะไม่แม่นคุณผู้ชายอาจจะโดนตรงนู้นโดนตรงนี้ซึ่งอาจจะโดนเชื้อโรคจากทวารหนักเข้าไป
ครับ
อืม
ก็ทำให้มีการอักเสบเกิดขึ้นก็ได้นะแล้วก็หลังการใช้งานเนี่ยคงต้องทำความสะอาดดีๆแต่ไงก็ตามเชื้อโรคที่เจอบ่อยๆในตรงเดือนนี้นะครับก็เป็นเชื้อโรคที่มักมาจากทวารหนัก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั้นคุณผู้หญิงมักบอกว่าเนี่ยมันมีกลิ่น มีกลิ่นคือเชื้อจากทวารหนักเข้าไปปนกับตกขาวในช่องคลอด
อืม
อืม
ซึ่งกลิ่นมันจะไปค่อนข้างแบบเค็มๆ
ค่ะ
เค็มๆเขียวๆด้วย
สีเขียวด้วยเห็นบอกว่าเป็นสีเขียวครับ
ในกรณีที่ตกขาวมามีเขียว
ครับ
เหลืองคันมีกลิ่นสี่ข้อนี้แสดงว่ามีการติดเชื้อมี
ค่ะ
ครับ
เชื้อโรคถ้าเกิดว่ามีตกขาวแล้วเนี่ยแล้วเป็นแล้วเป็นอีกหลายๆครั้งเนี่ยก็ต้องดูว่าเอ้ตกขาวเรานี่นะเป็นเชื้อนี้เหน็บยาดีๆมันหายจริงหรือเปล่าหรือต้องไปหาหมอดีกว่าไหมหรือหมอจะแนะนำว่าเออต้องปฏิบัติตัวยังไงถึงจะหายจากโรคนี้
อ๋อ ค่ะ ใช้ยาเหน็บช่องคลอดบ่อยๆค่ะจะเป็นอันตรายต่อผู้หญิงคนนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ยาเหน็บช่องคลอดส่วนมากแล้วก็ไม่ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะ
ค่ะ
คือเหน็บไปแล้วเนี่ยมันเหมือนยาทาภายนอก
ออกฤทธิ์เฉพาะที่ตรงนั้น
ตรงนั้นเท่านั้นคือไม่ได้ดูดซึมเข้าไปสู่มดลูกหรือข้างในเลยมันก็ตื่นเช้ามันก็ละลายมาหมดมันเป็นยาฆ่าเชื้อภายนอกซึ่งเหน็บไปแล้วก็ไม่มีอะไรใดๆเชื้อโรคเหล่านี้นะก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งปากมดลูกมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเกิดจากเชื้อที่ชื่อว่า
ค่ะ
เอช พี วี
ครับ
ค่ะ
หรือเชื้อที่เรียกว่าเป็นญาติญาติกับหูดหงอนไก่
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีวัคซีนฉีด ป้องกันโรคนี้แล้วนะครับก็ถ้ากลัวเราจะเป็นมะเร็งปากมดลูกก็ควรไปฉีดวัคซีนซะนะครับ
อืม ครับ ใช้เซ็กส์ทอยแล้วติดเชื้อเนี่ยมีวิธีการให้คุณผู้ชายทำอย่างอื่นไหมครับที่จะทำให้เธอเนี่ยถึงจุดไคลแม็กซ์ได้
พอเราสังเกตว่าเออตรงนี้นะภรรยาเราชอบ
ครับ
ชอบอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถ้าอย่างนี้
บางทีก็ต้องรบกวนให้ภรรยาช่วยพูดด้วยก็ดี
เออผู้หญิงก็ต้องบอกว่าเนี่ยฉันชอบอย่างนี้ที่สุดในโลกเลยนะทำอย่างเงี้ยโอ้โหชอบมากเลย ซึ่งผู้ชายก็รู้ว่าเออต้องเป็นอย่างนี้นะคือมันต้องต้องคุยกันนะว่าชอบยังไงบ้างนะแล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้เครื่องกระตุ้นอะไรก็ได้ก็ถ้าผู้ชายรู้จักจุดที่เรียกว่าจุดที่ผู้หญิงไวต่อความรู้สึก
ครับ มีจุดอะไรบ้างครับ
เมื่อกี้นี้เขาเรียกว่า G spot ก็คือผนังช่องคลอดทางด้านหน้า ลึกเข้าไปข้างในประมาณหนึ่งข้อนิ้ว
ครับ
เราก็วัดดูนิ้วข้อเราขนาดนี้เออพอใส่ไปนิดนึงก็จะเจอตรงเนี้ยเป็นนูนๆนิดหน่อย
ฮะ
แล้วก็เขาเรียก rubbing หรือถูๆหน่อยอะไรเงี้ยเออมันจะเหมือนรู้สึก เหมือนจะปวดฉี่มากๆแทบอั้นปัสสาวะไม่ได้แล้วก็มันบางครั้งการกระตุ้นแบบนี้ก็ทำให้ถึงจุดสุดยอดได้โดยที่ไม่ต้องใช้ของตัวเองใส่เข้าไปเลยก็ได้นะครับก็คือว่าต้องเรียนรู้ว่าจุดนี้เขาชอบไหมถ้าจุดนี้เขาชอบอืมไม่ต้องใช้เครื่องช่วยอะไรงั้นนะใช้ตัวเราเองแท้ๆบางครั้งถ้าผู้ชายสมัยใหม่อาจจะต้องใช้
ครับ อืม oral sex
oral sex ก็ได้นะซึ่งมีมีหลายอย่าง แต่ว่าผู้หญิงบางคนก็ต้องถามว่าชอบไหมเพราะผู้หญิงบางคนไม่ชอบใช้ oral sex รู้สึกว่ามัน
ครับ
อืม
อาจจะหัวร้อนเกินไปที่จะทำอย่างนั้นก็ได้นั่นคือ
ค่ะ
มันคือต้องคุยกันก่อนนะครับ
ครับก็คือคุณผู้หญิงก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์แล้วก็ไปตรวจเช็คดูนะครับว่าจะรักษาได้ยังไงส่วนคุณผู้ชายก็ควรจะหาความรู้เพิ่มเติมด้วยว่าจะทำให้แฟนเราเนี่ยถึงจุดไคลแม็กซ์ได้ยังไง
สบายใจได้ ค่ะ ค่ะ
ครับ
บ้างนะครับ